สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู ส้มตำแซลมอนกุ้งสด เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบต่างๆในการทำส้มตำแซลมอนกุ้งสด วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย มะละกอ พริกจินดาสดและแห้ง มะนาว ผักชีฝรั่ง มะเขือเทศ กระเทียม น้ำปลาร้าสำเร็จ น้ำปลา ปลาแซลมอน กุ้งสด เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เราก็จะใส่กระเทียม และพริกจินดาสดและแห้งลงไป ทำการโขลก โขลกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใส่มะละกอลงไปสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำการโขลกตำไปจนให้พริกและกระเทียมเราแค่พอหยาบๆนะครับ เมื่อเราโขลกมาจนจะได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำน้ำปลาร้าสำเร็จนะครับ ใส่ลงไป เราจะใช้ประมาณสัก สองทัพพีนะครับ เมื่อใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะบีบมะนาวนะครับ ใส่ลงไป ใครชอบรสเปรี้ยวมากก็ใส่มากได้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการใส่น้ำตาลมะพร้าวนะครับ ใส่ลงไปสักเล็กน้อย แล้วเดี๋ยวเราก็จะบี้ให้น้ำตาลมะพร้าวเราละลายเข้ากับน้ำปลาร้าและน้ำมะนาวนะครับ ก็ทำการคนๆบี้ๆให้น้ำตาลมะพร้าวเราละลายก่อนนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำมะเขือเทศนะครับ ใส่ลงไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการคลุกเคล้านะครับ ตำคลุกเคล้าให้ วัตถุดิบ เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชิมรสชาติดูสักเล็กน้อยนะครับ ก็ทำการคนไปเรื่อยๆ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะเติมน้ำปลาใส่ลงไปสักเล็กน้อยนะครับ เราก็จะทำการ ตำโขลกไป เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำมะละกอนะครับที่เราสับฝานไว้ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ ผักชีฝรั่งที่เราหั่นไว้นะครับใส่ลงไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ตำคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตำไปเรื่อยๆจนวัตถุดิบทั้งหมดเราเข้ากันดีนะครับ เมนูส้มตำก็ เป็นเมนู ชอบของสำหรับหลายๆท่านนะครับ ทานง่ายรสชาติอร่อยนะครับ นี่เมื่อวัตถุดิบทั้งหมดเราเข้ากันดีแล้วนะครับขั้นตอนต่อไป เราก็จะนำกุ้งนะครับ กุ้งที่เราแกะเปลือกไว้แล้วก็เนื้อแซลมอนใส่ลงไป แล้วเราก็จะทำการคนคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ นี่เมนูส้มตำแซลมอนกุ้งสดของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนตักเสิร์ฟนะครับ สำหรับเมนูนี้ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ มาเดี๋ยวเรามาตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟกันเลยนะครับ กับเมนู ส้มตำแซลมอนกุ้งสด สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ กลิ่นหอมชวนรับประทานจริงๆ ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆที่เข้ามาติดตามชมช่องนายเดี่ยวคนชิวๆกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ติดตามชมกันต่อไปว่าเมนูหน้า เราจะมีเมนูอะไรมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีก นี่ก็คือหน้าตาของส้มตำแซลมอนกุ้งสด ที่เราตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ สำหรับเมนูนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ